ไข่ลูกเป็ดเวียดนามเด้อจ้ะ นี่ โอ้ หน่วยงามๆ เลยค่ะพี่น้อง โอ้ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูไข่ลูกเป็ดเวียดนามเด้อจ้ะ นี่ โอ้ หน่วยงามๆ เลยค่ะพี่น้อง อันนี้หมวยซื้อมาแต่ต่อเขตเด้อค่ะ ต่อเขตก็คือด่านชายแดนช่องเม็กเนาะค่ะ นี่หน่วยละ 10 บาทค่ะพี่น้อง นี่ มาจ้ะ แซ่บๆ นำกันจ้ะ นี่ แกล้มกับผักแพรวหอมๆ จ้ะ มื้อนี้มีแจ่วอันนี้มานำ แจ่วเขาเรียกว่า บ่แน่ใจว่าเป็นเกลือกับพริกไทยหรือเปล่าเด้อค่ะพี่น้อง มาจ้ะ เอาขอแบบ ขอแจ่วซีฟู้ดใส่ข่าก่อนเด้อพี่น้อง ซีฟู้ดใส่ข่า โอ้ แซ่บ ไข่ขาวพี่น้อง เดี๋ยวซดเอา ไข่ขาวมันเป็นแบบแข็งๆ นะจ๊ะ ไข่ลูกแกล้มผักแพรว เข้ากันดีคักจ้ะ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง แซ่บ พี่น้อง โตอ่อนเพิ่นเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิซิมกับอันนี้ น้ำจิ้มเกลือพริกไทยดำบ่เพิ่นว่า บีบบักนาวจักหน่อยจ้ะ นี่ น้ำลายแตก กินบักนาวก็แบบสุดยอดแล้วจ้ะพี่น้อง แปลกดี แต่ว่าแซ่บพี่น้อง เข้ากัน ใส่เกลือหลายหน่อยหนึ่งค่ะนี่ ส่งเค็มๆ แหน่จักหน่อยพี่น้อง อร่อย อันนี้บ่แม่นโตที่หมวยเอามาขายเด้อพี่น้อง ไปพ้อก็เลยซื้อมากินเนาะค่ะ เพิ่นนึ่งขายพี่น้อง ไปพ้อก็เลยแบบจัดมา นี่ค่ะพี่น้อง ซดน้ำบัดนี้ นัวจ้ะ นัวๆ ไข่ลูกเป็ดเวียดนามนี่ คนเป็นเกาต์นี่ เพิ่นว่าบ่แนะนำเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าไข่จะมีกรดยูริกเยอะ น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ข่าเข้ากันเข้ากันพี่น้อง กับไข่ลูก เคาะเบิ่งพร้อมๆ กัน โอ้ โตอ่อนนี่ไผบ่กินกะแกะออกเด้อค่ะพี่น้อง น้ำจิ้ม เกลือพริกไทย มะนาว สุดยอด อู้ พี่น้อง ตัวนี้น่าจะเป็นระยะ 1 หน่วยนี่ เพิ่นบอกอยู่ว่ามีทั้งระยะ 1 ระยะ 2 หยิบเอาเลยเพิ่นว่า ก็เลือกมาเนาะจ้ะ ราดซีฟู้ด มัน นัว ถามว่าคาวบ่ ก็เป็นคาวที่แบบว่ากลิ่นของไข่เนาะจ้ะ ไข่เพิ่นก็จะมีกลิ่นอยู่แล้วเนาะ เป็นกลิ่นของไข่ บ่ได้แบบว่าคาวเหม็นนะพี่น้อง กินกับกระเทียม เข้ากัน เข้ากัน กระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง พุ้นน่ะ แกะให้เบิ่งพร้อมๆ กันเนาะค่ะพี่น้อง นี่ โอ้ ตัวนี้น่าจะเป็นระยะ 2 มีตัวอ่อน โอ้ นี่ นี่ค่ะพี่น้อง ตัวนี้ระยะ 2 โอ้ งามคัก ราดซีฟู้ด ไข่ขาวบ่กินเด้อค่ะพี่น้อง แข็ง ส่วนไผมักก็จัดเนาะค่ะพี่น้อง จัดเลย เอาละค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ ไข่ลูกเป็ดเวียดนามหรือว่าไข่ห่างฮังเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บกินกับน้ำจิ้มสองแบบเด้อค่ะ มื้อนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ข่า แล้วก็เป็นน้ำจิ้มเกลือใส่พริกไทยเนาะค่ะพี่น้อง บีบบักนาวนี่ อู้ย แซ่บคัก มื้อนี้หมวยก็เอามาแปดหน่วย กินไปหกหน่วยค่ะ คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าหมวยกินสวดลวด หรือว่ากินมูมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้ มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปเลยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ